ชาล็อต ออสตินออกมาพูดถึงณวัฒน์เสียงสั่นหลังอีกฝ่ายฟาดแรงเรื่องภาพหลุดคู่ผู้ชาย ยอมรับเป็นเด็กดื้อแต่ยังไงก็รักป๊าป๊ารักองค์กร กลายเป็นเรื่องใหญ่ชั่วข้ามคืน เมื่อมีภาพหลุดของชาล็อต ออสตินสาวงามจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ คู่กับหนุ่มปริศนาที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมกันทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเข้าใจว่าทั้งคู่อาจกำลังกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า โดยมีหลายคนคาดเดาว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นคือ ซีทวินันท์นักแสดงซีรีส์วายชื่อดัง ทำให้ประเด็นกลายเป็นที่ถกเถียงสนั่นทั่วโลกออนไลน์ บอสณวัฒน์ชี้แจงปมภาพหลุดชาล็อต ส่วนทางด้านณวัฒน์อิสระไกรศีลก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นนี้เช่นกัน โดยได้เผยว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นใจเย็นภาพที่เห็นไม่ใช่แฟนและขอยืนยันว่าชาล็อตไม่มีแฟนล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่อนุญาตให้มีแฟนอยู่แล้วมันไม่ใช่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่มันเป็นไบเบิลในโลกใบนี้ แม้จะไม่ได้เป็นอย่างนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบางคนมีแฟนก็ยังดังอยู่ได้แต่ถ้าคุณรักที่จะเป็นอย่างนั้น คุณก็ต้องยอมไม่มีแฟนแต่ถ้าการมีแฟนมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจนไม่มองอย่างอื่น ก็เคารพการตัดสินใจของคุณมีแฟนได้แต่จะหยุดรับงานให้คุณหยุดส่งเสริม แล้วก็จะซื้อผ้าอ้อมไปให้ซื้ออุปกรณ์เด็กอ่อนเตรียมให้และจะส่งเสริมคุณไปอีกด้านหนึ่ง แต่ถึงจุดที่ต้องเลือกและเห็นว่าทางอื่นดีกว่าทางนี้เราก็ต้องหลบให้เราจะได้มีโอกาสไปให้คนอื่น เพราะมีคนรอโอกาสอีกเยอะแยะถ้าเป็นคนที่ได้รับโอกาสก่อนใครแต่ต้องมีเงื่อนไข ในเมื่อหยิบคุณขึ้นมาเราให้โอกาสวิ่งหางานให้ทำทุกอย่างให้ ก็ต้องเห็นคุณค่าสิ่งนี้มากกว่าเรื่องบางเรื่องและยอมที่จะไม่มีแฟนแต่ถ้าไม่เห็นคุณค่า จะไม่เลือกฟังเราก็ไม่เป็นไร ชาล็อตพูดถึงณวัฒน์เสียงสั่นหลังอีกฝ่ายฟาดแรงปมภาพหลุด และล่าสุดในงานคอนเสิร์ตของอิงฟ้าวราหะที่ประเทศฟิลิปปินส์ชาล็อตออสติน ก็ได้ออกมาเผยความในใจของตัวเองต่อหน้าแฟนๆและต่อหน้าบอตินณวัฒน์ ซึ่งเจ้าตัวได้พูดความในพร้อมน้ำเสียงสั่นเครือว่าหนูขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะ มันยากที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษขอบคุณป๊าป๊านะคะที่คอยตบตีไกด์ทางให้เด็กคนนี้ได้มีอนาคตที่ดีขึ้น หนูเข้าใจว่าหนูเป็นเด็กที่ดื้อมากๆคนหนึ่งเลย แต่หนูก็รักป๊าป๊ามากๆรักองค์กรมากๆเพราะองค์กรทำให้ชาล็อตเป็นชาล็อตในวันนี้ขอบคุณพี่ณวัฒน์ ปะป๊อนณวัฒน์ที่คอยให้แต่สิ่งสิ่งกับพวกเราไม่ใช่แค่หนูคนเดียวแต่กับทุกๆคนในองค์กรรวมไปถึงพี่ๆทีมงานด้วยขอบคุณที่คอยสอนอะไรหลายๆอย่างให้หนูได้โตขึ้น และก็ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวหนูทุกวันนี้นะคะ